ข่าวพ่อครูฟื้นฟูสุขภาพที่จังหวัดเชียงใหม่ ปี 2560
ใน ช่วงนี้ก็คงเป็นวาระพิเศษของพ่อครู ที่ลูกๆพากันอาราธนาว่า อยากให้พ่อครูเนี่ยอยู่กับพวกเราไปได้นานๆ พ่อครูก็เลยได้เดินทางมา ภูผาฟ้าน้ำมาที่เชียงใหม่ ประมาณตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภา ก็มาครั้งนี้ก็เหมือนกับมาพักฟื้นสุขภาพ อย่างจริงจังอะนะเพราะว่าที่ผ่านมามันเหมือนกับ พ่อครู ทำงานหนักมากๆกับวัย 83 ที่จะใกล้ๆจะครบ 84 เร็วๆนี้ ซึ่ง ในฐานะที่เป็นทีมปัจฉาอยู่ใกล้ชิดเนี่ยก็จะรู้ว่าพ่อครู ไม่ได้ งานไม่ได้น้อยลงเลยเคยเห็นตอนอายุ 60 ทำงานมากยังไง ตอน 70 ทำงานมากอย่างไรตอน 80 ก็ทำงาน หนักอยู่เหมือนเดิม แต่ว่า ภาวะที่อายุมากขนาดนี้ ก็คงจะ ถ้าพ่อครูยังทำงานหนัก อย่างเหมือนเดิมโดยไม่ได้ผ่อนลงบ้างเลยเนี่ย ก็คงจะไม่สามารถตอบสนองคำ อาราธนาของพวกเราได้ แน่ๆนะเพราะว่ามันเหมือนกับ ภาวะร่างกายโหลดอยู่ตลอดเวลา ก็ เดือนยิ่งเดือนมิถุนายนที่จะมาถึงเนี่ยดูเหมือนกิจกรรมค่อนข้างจะมาก ทีมประชาก็เลย เห็นสอดคล้องกันว่าน่าจะนิมนต์พ่อครูมา ทำให้ ร่างกายอยู่ในสภาพที่ เซ็ตตัว หรือผ่อนเครื่องลงหน่อยเพื่อที่จะ สามารถเดินหน้าต่อไป ใน ช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพ พ่อครูก็ตกลงเดินทางกันมาโดยการเดินทางมาครั้งนี้ก็ไม่ได้ บอกกล่าวอะไรมากเพราะว่าต้องการ ให้พ่อ ครูเนี่ย สามารถพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ ก็เป็นไปอย่างที่น่าพึงพอใจกับสุขภาพของพ่อครูที่ ดีขึ้นนะเพราะว่าได้พักจริงๆ พ่อครูมีเวลาพักทั้งกลางวัน พักทั้งกลางคืน พักตั้งแต่เย็นทุ่ม 2 ทุ่ม จน 6 โมงเย็นได้จน 6 โมงเช้าขออภัย การมาที่นี่ก็เหมือนกับสถานฟื้นฟูสุขภาพที่ ดีที่สุดนะ ถ้าจะเรียกว่าเป็นหุบเขาฟื้นฟูสุขภาพก็ได้ อาศัยธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ธรรมชาติที่สมบูรณ์ ท่าน ธีระ บอกว่า ดูเหมือนว่าที่นี่ที่เราอยู่กันที่ภูผาเนี่ยจะเป็น แหล่งธรรมชาติที่แห่งเดียว ที่ยังมีน้ำไหลเวียนอยู่ ที่อื่นเนี่ยน้ำแห้งหมดแล้ว ดังนั้นอาศัยความบริสุทธิ์สะอาดของอากาศ ของป่าไม้ของลำธารของ ความสงบ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ก็ทำให้พ่อครูเนี่ยได้พักเต็มที่ทั้ง กลางวันกลางคืน ก็ดูเท่าที่พวกเราสังเกตเห็นก็คือว่า อาการไอของพ่อครูก็ ลดน้อยลง แล้วก็ดูรู้สึกว่า ความกระปรี้กระเปร่า มาวันแรกๆเนี่ยเหมือนกับโหพ่อครู เดินเดินแต่ละก้าวเนี่ยมีนัยยะมีความหมายมากนะที่เหมือนต้องใช้พลังมาก แต่ตอนหลังๆก็ทุกอย่างก็กำลังก็ค่อยฟื้นตัวขึ้น มันก็เหมือนกับ ถ้าเรา อาตมาเองเนี่ยอาจจะ อยู่ในฐานะที่สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็มองเห็นพ่อครูเนี่ยอยู่ในภาวะที่โหลดอยู่ตลอดเวลาแต่เราก็เหมือนกับ ได้แค่มองตาปริบๆนะแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะ ไปช่วยอะไรได้เพราะครูก็ยังเขียนหนังสือเต็มที่เทศเต็มที่อยู่เหมือนเดิมอ่ะ ก็ครั้งนี้ก็เหมือนกับ ได้มา พักให้เต็มที่ จนท่านถักบุญอาราธนาพ่อครูว่า สิ่งที่พ่อครูตั้งใจว่าจะพัก9 วันเนี่ย น้อยไป น่าจะใช้เวลาสัก1 เดือนกับการทำงานหนักมาตลอดชีวิต นะท่านถักบุญบอกว่า ขออาราธนาให้พ่อครูเนี่ย พักนะ พักให้นอนให้หนัก พักจนเหนื่อยนะถึงค่อยไปทำงาน <laughs> สูตรท่านถักบุญก็ดูว่าดีแล้วท่านก็บอกว่า งานข้างล่างไม่ต้องห่วงนะอย่างที่บ้านลาดเนี่ยทาง สำนักติคมาศทางบ้านลาดก็จะช่วยกัน รับช่วยกันแบ่งเบาภาระของพ่อครูเอง เพราะว่า เหมือนกับเราให้พ่อครูทำงานหนักมาอบรมสั่งสอนเรามาตั้ง 46-47 ปีแล้ว พวกเราน่าจะเข้มแข็งที่จะ ประคับประคอง ทำสิ่งที่พ่อครูได้ดำริเอาไว้เนี่ยให้เป็นไปตามเป้าหมายเจตนารมณ์ของพ่อครูได้ ฟังแล้วก็ถ้ามีพวกเรามีจิตคิดอย่างท่านถักบุญ ที่พร้อมที่จะขึ้นมาลุกขึ้นมาช่วยแบ่งเบาเอาภาระอย่างนี้เนี่ย พ่อครูก็คงจะสบายใจแล้วก็ สามารถที่จะอยู่เป็นกำลังใจ ให้กับพวกเราได้อย่างยืนยาว นะแล้วพ่อครูก็ตั้งใจพักมากๆเลย เป็นแต่เพียงว่า พวกเราอาจจะลุ้นต่อนะว่า เอ๊ะพ่อครูพักมากกว่า9 วันได้ไหมแต่ยิง9 วันก็มากสำหรับพ่อครูนะ แต่ถ้าได้ยาวกว่านี้เนี่ยก็คงอยู่ที่พวกเรากันด้วยแหละ ถ้าพวกเราช่วยกันแบ่งเบาเอาภาระ ทำให้พ่อครูรู้สึกว่าไม่น่าเป็นห่วงเนี่ย พ่อครูก็คงจะพักได้สนิท และพักได้ยาวนาน แล้วก็สามารถอยู่เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ตลอดไป นี่ก็เป็นเรื่องราวของพ่อครูที่ ดูแล้วสุขภาพก็ ดีวันดีคืนแล้วก็ ญาติธรรมทางภาคเหนือก็ให้การ เรียกว่าอนุเคราะห์ที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพ่อครูได้พักเต็มที่ ไม่มีใครมารบกวนมีแต่มาส่งเสบียงกันดูว่า สถานที่ทางภาคเหนือเนี่ยเป็นแหล่งสัปปายะที่ พ่อครูจะฟื้นสุขภาพได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด อันนี้ก็ต้องขอบคุณญาติธรรมที่อยู่ทางภาคเหนือแล้วก็พวกเราที่อยู่ข้างล่าง ก็คอยฟังข่าว ทุกคนก็คอยฟังข่าวแต่แม้จิตใจเนี่ยอยากจะมาเห็นพ่อครูก็ตามแต่ทุกคนก็คิดว่าให้พ่อครูพักดีกว่านี่ก็ต้องขอบคุณพวกเราที่อยู่ข้างล่างด้วย ขอเจริญธรรม
เช้ามืดวันอังคารที่ 2 พฤษภาคม 2560 พ่อครูพร้อมปัจฉารวม 5 รูป เดินทางจากปฐมอโศกไปที่สนามบินดอนเมือง ขึ้นเครื่องมาถึงสนามบินเชียงใหม่ เมื่อเวลา 10:10 น.มีอาจารย์หนึ่ง สมณะบินบน สมณะโพธิสิทธิ์ คุณจุ้ยนิวัฒน์และครอบครัว รวมทั้งญาติธรรมอีกมากมารอต้อนรับ คุณสุภชัยใจดี ญาติธรรมนำรถมารับไป ใช้เวลาประมาณ 5 นาที พ่อครูไปถึงชมรเชียงใหม่ ญาติโยมรออยู่ก็มากราบไหว้ทักทาย แล้วนิมนต์พ่อครูเข้าด้านใน ซึ่งได้จัดภัตตาหารไว้รออยู่แล้ว ขณะฉันอาหารมีญาติโยม แม้ศิษย์เก่ารู้ข่าว ก็รวมตัวพากันมากราบพ่อครู และอาราธนาให้พ่อครูพักผ่อนที่เชียงใหม่ให้เต็มที่ พ่อครูและคณะปัจฉาจึงเดินทางต่อไปถึงภูฟ้าผาธรรม ในเวลาประมาณ 14:30 น.พ่อครูแวะดูงานที่กำลังก่อสร้าง คุณจุ้ยมาชี้แจงงาน นำแปลนมาอธิบายเล่าด้วยว่า การเตรียมรับพ่อครูฉุกละหุกมาก ป้าน้องช่วยตัดเย็บมุ้งให้เมื่อวานนี้ คุณจุ้ยและท่านสมณะฟ้ารู้ พาเดินขึ้นเขาลงเขาดูงานก่อสร้างไล่ระดับอาคารสัมมาทิฏฐิไปจนถึงสัมมาสมาธิวนรอบกลับไปที่พักพ่อครู
จากหนึ่งฝันกล้าข้ามฝันอันยิ่งใหญ่ จากหนึ่งจึงเป็น
พ่อครูเหงื่อออกมากจนต้องเช็ดตัวแล้วนอนพักอยู่ในมุ้งใหญ่ซึ่งคืนนี้พ่อครูได้จำวัดพักผ่อนอยู่ที่ภูฟ้าผาธรรมเป็นคืนแรก วันพุธที่ 3 พฤษภาคม 2560 เช้าตรู่ที่ภูฟ้าผาธรรมพ่อครูตื่นขึ้นมาและรำพึงว่าดีมากได้พักเต็มที่และทำให้สภาวะสัญญาเกี่ยวกับเรื่องรากของพยัญชนะบาลีขึ้นมาได้เกือบครบแล้วและบอกน่าจะอยู่สัก 9 วันเพราะอากาศดี 7:45 น.พ่อครูออกเดินทางพร้อมปัจฉาไปภูผาฟ้าน้ำ ถึงเวลา 8:05 น.ท่านอาจารย์หนึ่งมาต้อนรับและพาพ่อครูเดินชมบรรยากาศขึ้นไปบนดอยแพงค่า ระหว่างทางแม่ทองธรรมก็มาเล่าว่าได้ซื้อที่ดินไหล่เขาเพิ่มขึ้น เพื่อจะอนุรักษ์ไว้ไม่ให้ใครบุกรุก
กราบนมัสการค่ะพ่อท่านค่ะยินดีต้อนรับสู่บ้านอีกหลังหนึ่ง แล้วก็เป็นตะงึดบ่คิดว่าพ่อท่านจะมา
โอ้ นี่นึกว่าจะปูไปถึงโน่นเลย
เยี่ยมว่าปี เร็วๆมานี้ค่ะเราได้ซื้อที่ดินแปลงนี้ค่ะท่านจากต้นไม้ไปเรื่อยๆค่ะท่านแล้วก็ทางขึ้นไปหัวเราอีกเขาหลายลูกเลยค่ะท่านค่ะ
ที่ต้นไม้ใหญ่ครับ
แล้วไปถึงด้านหลังชาวปีท่านค่ะท่านค่ะ ให้ดูแลพวกเราดูแลไปถึงชาวปีท่านค่ะท่านค่ะตลอดแนวค่ะท่านในราคา 25,000 บาทค่ะท่าน
โอ้
ตอนแรกเขาก็จะเอาเยอะอยู่แต่ว่า โยมก็บอกว่าเราไม่ได้เอาไปทำมาหากินอะไรแต่ว่าซื้อป่าให้ป่าให้กับท่าน
ถ้าเป็นที่บ้านลานสงสัยจะเป็น 2 ล้าน
ค่ะเพื่อว่าให้อนุรักษ์ธรรมชาติให้ฝนตกเพราะเราป่าต้นน้ำค่ะท่าน เขาก็เลยลดลงมาให้ก็เลยได้ 25,000ค่ะท่าน
อันนี้ต้องบันทึกไว้นะ
เขา
น่าจะ
ประมาณนี้แหละ
ทำสคริปต์ทำเรื่องราวประวัติศาสตร์อันนี้ไว้
ค่ะ
8:32 น.พ่อครูเดินถึงศาลาเซาปี เพื่อกราบสมเด็จปู่วิชิตอวิชชา มีเด็กที่มาเข้าค่ายยุวพุทธรอกราบหลวงปู่พร้อมกันทั้งหญิงและชายและพี่เลี้ยงทั้งหมดประมาณ 50 คน เวลาประมาณ 10:30 น.พ่อครูฉันเสร็จ ก็เดินไปทักทายพวกเราที่ทานอาหารอยู่ในครัว แล้วกลับมานั่งสนทนากับสมณะครู่หนึ่งก่อนเดินขึ้นไปที่ศาลาเสียงธรรม กราบพระพุทธาภิธรรมนิมิตเสร็จแล้วก็กลับมาที่ตึกภูฟ้า ตอนเย็นถึงค่ำพ่อครูมีเวลานั่งทำงานเขียนคอลัมน์หนังสือเราคิดอะไรจนกระทั่งเกือบ 3 ทุ่ม 20 นาทีก็จำวัด อุณหภูมิที่พักประมาณ 23 องศาเซลเซียส วันพฤหัสบดีที่ 4 พฤษภาคม 2560 ช่วงบ่ายพ่อครูมีเวลาออกเดินขึ้นไปดูเขตสงฆ์ผ่านศาลาเสียงธรรม ชมพืชพันธุ์ไม้ธรรมชาติระหว่างทางเดินต่อไปถึงโบสถ์ดิน ตอนนี้ไม่มีการใช้ประโยชน์ไม่มีใครอยู่ แต่ช่วงเข้าพรรษาอาจารย์สองสมณะผืนฟ้าอนุตตโรจะพาสมณะนวกะมาศึกษาเมื่อเดินทะลุไปทางด้านหลังเห็นของใช้ผุพัง พระครูสนใจหนังสือสารอโศกฉบับนีโอโปรเทสสักครู่พ่อครูก็เดินกลับมาหยุดดูภาพเขียนของคุณธนง ที่วาดพระอริยะสี่ท่าน คือหลวงปู่มั่นเจ้าคุณธรรมวิตโกหลวงปู่ชาและพ่อครู
เกี่ยวกับ พ่อท่านนะ ที่ได้ขึ้นมาพักทางภาคเหนือ หลายๆคนก็คงจะรู้อยู่ว่า พ่อท่านเนี่ยได้ตรากตรำทำงานเกี่ยวกับพระศาสนามา ระยะเวลาติดต่อกันมาหลายปีมากเลย ความตรากตรำอันนี้เนี่ยก็เป็นที่รู้กันอยู่ ในหมู่ชาวเราของเรา ดังนั้นหลายคนก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้ว พอท่านตรากตรำอยู่อย่างนี้เนี่ย จะอายุยืนยาวได้อย่างไร ตามเป้าที่เคยดำริกันไว้หรือตามที่ พ่อท่านมีความตั้งใจอย่างนั้นนะ ฉะนั้นช่วงนี้ก็เลยเป็นโอกาส ที่ พ่อท่านก็จะได้ขึ้นมา พัก อยู่ ทางภาคเหนือ ซึ่งจะประกอบด้วยทั้งบรรยากาศอากาศอะไรต่างๆหลายอย่าง และเรื่องอื่นอีกที่กล่าวไม่หมดตรงจุดนั้น ก็คิดว่าคงเป็น สิ่งที่เป็นความต้องการของลูกๆทุกๆคน ที่ปรารถนาให้พ่อท่านมีพลานามัยที่แข็งแรง แล้วก็มีอายุอยู่ยืนยาว นะ <laughs> ในการ ทำงาน เพื่อพระศาสนาหรือว่าเพื่อ ปวงชนเพื่อมนุษยชาติ ต่อไปเพราะว่าเราเองเราก็ได้ประโยชน์ จากสิ่งที่ พ่อท่านได้นำคำสอนของพระเจ้ามาสื่อมาถ่ายทอด แล้วก็ได้ประพฤติปฏิบัติตาม ก็คิดดูอาตมาคิดว่าขนาดพระพุทธเจ้านี่ยังต้องปฏิสารีนะเลยนะ แล้วพ่อท่านยังไม่ได้มีบารมีถึงขั้นพระพุทธเจ้าเนี่ย ใช่ไหมและการตรากตรำ ทำงาน อย่างหนักเนี่ย ก็ควรจะมีช่วงเวลาของการพัก ที่พูดนี้ขึ้นมาก็คงลูกๆหลายๆคนก็คงไม่ปฏิเสธ ในเรื่องเหล่านี้ แล้วก็จุดสำคัญก็คือว่า พวกเราจะได้ฝึกอยู่ ในขณะที่ ไม่มีครูบาอาจารย์อยู่ด้วย ในช่วงบางขณะอย่างนี้เพื่อจะได้อ่านตนเองว่าเรามีความยึดติดในธรรมะหรือว่า เอาธรรมะเป็นที่พึ่งหรือว่ามีความยึดติดในบุคคล ตรงนี้เป็นจุดหลัก นะ ซึ่งพ่อท่านก็อยากให้พวกเรา ยึดทางด้านธรรมะหรือแนวประพฤติปฏิบัติที่พ่อท่านได้สอนมากกว่า ตรงจุดนี้พวกเราจะได้พิสูจน์ตัวเราเอง ถ้าพวกเราสามารถทำได้ก็จะเป็นสิ่งที่ ส่งผล อีกส่วนหนึ่งอันสำคัญนะที่จะทำให้ พ่อท่านเนี่ยได้อายุยืนยาวต่อไป ถือว่าเป็นการปฏิบัติบูชา โดยเฉพาะช่วงที่พ่อท่านจะ อายุเต็ม 83 ปีแล้วก็ย่าง 84 ครบ <coughs> ขึ้นรอบที่ 7 ก็โมทนากับญาติธรรมทุกคนที่มีความเข้าใจ นะ ใน บรรยากาศที่เป็นอยู่ หรือในภารกิจที่พ่อท่านจะต้อง ทำงาน แล้วก็มีช่วงที่จะต้อง พักบ้าง เจริญธรรม
จากวันวาน บินข้ามกาลเวลา เหนื่อยหนักหนา ฝ่าภัยร้าย ทั้งชีวิต ทุ่มเททั้งกายและใจ เหนื่อยแค่ไหน ไม่เคยทิ้งธรรม จากหนึ่งคน ว่ายข้ามพ้น ถึงฝั่ง จากหนึ่งวังเพียรสร้างธรรม ข้ามชาติจากหนึ่งใจ เด็ดเดี่ยวนำทรงธรรมะมาประกาศจากหนึ่งคนเป็นเผ่าพันธุ์คนโลกใหม่ จากหนึ่งจึงเป็นเรา รวมเราเขาเป็นหนึ่งได้ จากหนึ่งแสงเป็นหมื่นแสงส่องประกาย จากหนึ่งแสงเป็นหมื่นแสงส่องประกาย จากหนึ่งแสงเป็นหมื่นแส งส่องประกาย